มาจากเมืองไทย
ใช่ครับ
มาที่ UAE เนาะ
มือถือหายครับ
มันหายากแน่นอนเพราะว่านกไปกลิ้งอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่ แล้วก็โทร
ครับ
ผมว่ามันน่าจะหล่นตอนพี่นกกลิ้งอ่ะ
ครับ
ผมว่ามันหล่นตอนพี่นกกลิ้ง
ไปสัญญาณไม่มีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้นะคะเราจะพาพี่นพเนาะก็เป็นทีมงานของ
สวัสดีครับ
Life of Bow นะคะที่มาจากเมืองไทย
ครับ ใช่ครับ
ได้มาที่ UAE เนาะรู้สึกไงบ้างคะ
เย่ ตื่นเต้นมากครับผม โอ้โห อลังการมากประเทศนี้ครับ สุดยอด
ดีใจไหมที่ได้มาเห็น
สุดๆเลยครับผม
แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ทะเลทรายเคยไปไหมยัง
โอ้ไม่เคยเลยครับ
แล้ววันนี้จะพาไปทานบาร์บีคิวกลางทะเลทรายด้วย
แล้วขี่อูฐ
ไปขี่อูฐทำทุกอย่าง
แล้วก็เล่น sandboard ด้วยครับ
ผมไม่เคยทำเลยสักอย่างครับ
เนี่ยนี่นกมาจากเมืองไทยนะนี่อะไรครับนก นกน้ำหนักขึ้นนะสมัยก่อนพี่นกผอม
อย่าไปแซวอย่าไปแซวอย่าไปแซว
พี่นกผอมตอนที่อยู่ในเคสตอนนี้อ้วน
กินดีครับ
คราวที่แล้วเนาะเวลาที่เราไปทะเลทรายอ่ะเราไปแบบคันเดียวนะคะแล้วก็ไปเจอเพื่อนร่วมทางที่นู่นแต่คราวนี้คนขับบอกว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปแบบเป็นกลุ่มรอคันอื่นหรือว่าจะไปฉายเดี่ยวก็ได้แต่พ่อหลุยบอกว่าไปกับคันอื่นด้วยก็ได้เนาะจะได้เห็นว่าเวลาเขาลุยทะเลทรายอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูจะได้เห็นมุมมองเดียวกับเรานะคะว่าคนอื่นเขาลุยทรายกันยังไง
ตอนนี้บอยอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เขาพามาให้อาหารอูฐนะคะอันนี้เป็นอูฐที่เขาเลี้ยงไว้เนาะ
มีตัวหนึ่งลืนรออยู่นั่นน่ะจิ้มหน้ามารอโบอยู่เนี่ยโบดูสิตัวนี้เขารอโบอยู่
ค่ะโอ้โหไหนดูสิเขาเคี้ยวอะไร
เคี้ยวหมากฝรั่ง
อูฐแต่ละพันธุ์สีเขาไม่เหมือนกันเนาะ
โอ้เสียงอะไรโบ
เสียงอูฐครับ
เขาทานอะไรอยู่นู่นเขา
เขาไม่ได้ไปทานอยู่ครับ แต่ปากเขาห้อยครับ
อ๋อ Daddy Daddy คะ
Farmer.
I'm gonna go feed the other ones. You're stealing the other one.
อ้าวอย่าแย่งเพื่อนสิอ้าวเพื่อนอดกิน อร่อยไหมครับ
โอ้โห
แต่เราก็เหยียบ
แต่เขาดูสุภาพสุภาพดีเนาะปกติเขาบอกว่าให้อาหารเช้ากับเย็นนะคะเขาจะเอาอาหารไปเก็บตรงดกของเขาอะค่ะเขาจะอยู่ได้14วันโดยไม่มีอาหารเนาะ
ข้างบนนี้เขารู้ทุกอย่างเลยนก
เขาบอก มีใครลืมแว่นกันแดดครับ เป็นไงครับ
ร้อนครับ แต่คือผมก็ต้องทนครับ
จะได้จำได้เนอะว่าคราวหลังจะได้ไม่ลืมใช่ไหมครับ นี่นะคะหลังจากเอาลมออกก็จะแบนประมาณนี้
เอาโอ้ย อุ้ยลงงี้เลยเหรอ
ว้าว
มันลงหลุมนี่เลย เราเห็นคันข้างหน้าไงเราเลยรู้ว่าแบบ
พี่หนุ่มไม่เสียวเลย
ไม่เสียวครับชินครับ
เอาชินแล้วโอ้ดูดีไซน์สวยมากข้างหน้า ทางดีๆเขาไม่ขับ โอ้ยคันหน้าเขาก็บิดโหดจังอะ
ตอนเห็นคันข้างหน้าแล้วรู้เลยว่าเขาแบบ
ใช่
ซิ่งสุดสุดชีวิตแต่เขาถูกฝึกมาให้ขับอย่างนี้
โอ้หลุม
คือแบบ
ผมอยากไปเร็วกว่านี้
โอ้
โอ้
มาอีกแล้วครับ
โอ้ my god
บอมาอีกแล้วบอ
แต่
ตอนถ่ายมามันอาจจะดูแบบไม่สูงมากไงแต่ตอนที่มาอยู่มันสูงจริงอะ
เฉย ต้องกินน้ำมะนาวอีกเยอะเลยครับหลังจากเล่นเสร็จเนี่ย
ใครกินยาแก้เมารถมาแล้วบ้าง
โอเค
เป็นไงมั่งเมื่อกี้
เสียวทุกตอนเลยค่ะเพราะว่าพ่อหลุยบิวด้วยไงว่ากำลังจะลงอันสูงแล้วนะอันสูงแล้วนะแต่ว่าเขาก็รู้ว่าให้ขับไม่นานมากเนอะไม่งั้นเนี่ยอาจจะรวกออกมาได้
กรี๊ดกรี๊ดไหม พี่นับเป็นไงมั่งครับ
มันมากเลยครับคนขับรถเก่งมากครับน่ากลัวกว่าเครื่องบินเยอะเลยครับ
เก่งมาก
<laughs> มันจนไม่เล่นหลุดโอ้ทรายที่นี่ กว้างใหญ่มากครับ
เนาะ49 ปีที่แล้วเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย
โอ้โห รถคันนั้นลุยทรายฝุ่นตลบ
โอ้ร้อนด้วยเนาะประเด็น
ไอ้ร้อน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 
มีร่มเลยครับ วิธีลงจากทรายนะครับลงยังไงให้เร็ว ลงอย่างนี้
แล้ววิธีขึ้นจากทะเลทรายล่ะคะ ทำอะไรกันคะ
ต้องปัดเท้าก่อนขึ้นรถครับ
ส่วนพี่นพสลบอยู่ <laughs> ปีนขึ้นไปบนทะเลทรายหนึ่งลูก ป่ะ
ไปต่อ
เกิดอะไรขึ้นคะพี่นพ
มือถือหายครับ อาจจะทำหล่นลงในทะเลทรายครับ ตอนที่กลิ้งลง
อ๋อส่วนอีกคนนึงก็ปวดฉี่ <laughs> อีกคนนึงก็หาโทรศัพท์ไม่เจอไปกลับไปหาที่เดิม
ฉี่ในหลุมดำ
เมื่อกี้นบทิ้งไว้ตรงไหนอะ We didn't find it.
ใส่ กระเป๋าเสร็จแล้วก็ไปกลิ้งกลิ้งลงบนเนินทรายหนึ่งลูก
ครับ ครับ
อ๋อโอเคโอเค I think
อาจจะฝังอยู่ในลูกนั้นโอเคไป
โอเคปานบขึ้นรถ
นี่ครับ
แต่ว่าแน่นอนนะโทรศัพท์มันหายกลางทะเลทรายเนี่ย มันหายากแน่นอนเพราะว่านกไปกลิ้งอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็โทร
ผมว่ามันน่าจะหล่นตอนพี่นบกลิ้งอ่ะผมว่ามัน
ครับ
ไปสัญญาณไม่มีแล้วนะคะ
หล่นตอนพี่นบกลิ้ง
ไหนโบลองโทรให้คนดู ให้เพื่อนๆที่เมืองไทยเขารับฟังสิ หาเข็มหมุดในทะเลทราย หมดแล้วนบเอ้ย
Not possible ด้วยนะ
นบรู้สึกไงมั่ง
ก็วิววิวครับคือ
อยากร้องไห้
มันหล่นไปตอนไหนผมก็ไม่รู้
There's gonna be hot นี่แหละ
ไหนอะนกเขากลิ้งลงไปเนินไหน โอ้โห ลึกกันนบ
ตรงนั้นนะครับที่ผมกลิ้งไป
ไปงั้นไปหาเลย พี่ว่าอยู่ตรงนี้แหละ We got it, we got it. I think so. He rolled down this one. ช้าๆดาก้าแล้วมือถือดาก้าหายไปไหนครับ He found it. นบเจอเปล่า They found it. เจอไหมนบ They found it. ไหนนบโชว์หน่อยรู้สึกไงมั่ง โอ้โห มือถือกลางทะเลทราย เจอแล้วพี่นบเย่ มานบสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงบ้างครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาหามือถือเจอพี่บอกมันหายาก
โชคดีที่ผมจำได้ผมกลิ้งตรงนี้ไงครับมันก็เลยมีรอยกลิ้ง
โอเค
ก็เลยหาเจอ
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับทรายติดเครื่องอยู่เลย
โอเค
ให้ทุกคนดูความกว้างใหญ่ของทะเลทรายนี้แต่ว่าเราดันหาเจอ เพราะเราจำ
<laughs> ไม่ไหวยังไง
รอยเท้าของเราได้
เช้าให้เราไง
จำรอยเท้าของเราได้นะ
ไปกลับครับไป
เขาจะลงแล้วเหรอ จริงเหรอน้องอูบอกไม่อยากลง เออ อูบอกว่าให้เราลงได้แล้วใช่ไหมครับ อ๋อ กูดร้องกูดกูดโกดแม่โบตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นตอนที่น้องร้องนี่แหละ
แม่โบสนุกไหมครับ
สนุกค่ะทำไมรู้สึกว่าน้องสูงจังเลยอ่ะ
สูงจริงครับ
เนาะ ขอบคุณค่ะพี่น้องทำไมน้องร้องจังเลยอ่ะ หิวหรือเปล่า
ว่าไงครับ ตอนนี้ตกเย็นในทะเลทรายละ
ใช่ อากาศเขาบอกว่าจริงๆในทะเลทรายตอนร้อนก็ร้อนมาก ตอนเย็นก็เย็นมาก แต่จริงก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นกำลังดีๆ ลมแรงอยู่ แล้วก็ตอนนี้ได้กลิ่นเนื้อปิ้งย่างลอยมาจากฝั่งบุฟเฟ
เขาทำบุฟเฟ่นะ เขาทำบุฟ่เฟ่ไม่เอา
ก็ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรออาหารแล้วก็ enjoy กับบรรยากาศนะคะ นี่พี่นพกับดาก้าก็ขึ้นไปเดินเล่น
อยู่บนดอย
อยู่บนดอยกำลังจะไปเต้น belly dance อยู่ เป็นไงคะเหมือนอยู่ชายหาดบางแสนไหมคะพ่อหลุย
เหมือนมากเลยครับ แต่นี่ไม่ใช่บางแสนนะฮะ นี่ทะเลทรายครับ
โต๊ะทานข้าวของเขานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะเขาก็จะนั่งกันที่พื้นเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนั่งพื้นนะคะเขาก็มีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะให้นั่งตรงนี้เหมือนกันนะคะ มีคนเหนื่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ขณะวันนี้แดดไม่มีนะพระอาทิตย์ตกดินเนาะ โอเคเดินไปเอาน้ำกัน
Bring up one two.
<laughs> ตรงนี้เขามีกานะคะ ถ้าเกิดใครต้องการดื่มกาแฟอาราบิกในนี้มีอะไร พวกน้ำตาล ตอนนี้ได้เวลาทานบุฟเฟ่ต์นะคะ 1 ทุ่มตรง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขามีอาหารอะไรบ้างเนาะจานโฟมนะเป็นขนมปังอาราบิก
มันแป้งเหรอ ของพี่โบนะครับโอเค
อันนี้เป็นฮัมมัสเป็นถั่วบด
นัส ว้าวละเอียดมากครับเหมือนครีมเลยครับอันนี้มันเป็นสลัดเหรอครับกินด้วยกันเหรอครับ
สลัด ค่ะ
อ๋อ อันนี้ขอผ่านนะครับ
เขาถามว่าใครทำโทรศัพท์หาย
อ้าวอุ๊ยอันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยเหรอครับเขินเลยอุ๊ยข้าวหมกที่นี่ไม่ธรรมดานะครับเขาจงใจให้มันเป็นสีอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่เขาจะใส่
สวย
เครื่องเทศของเขานะคะ
เอาไว้กินกับข้าวไหมครับ
เป็นถั่วที่เป็นแกง
คล้ายๆแกงกะหรี่ไหมครับข้าวราดแกงกะหรี่
ใช่ มีพาสต้าด้วย
อันนี้บาร์บีคิว
เคบับมีแลมกับไก่
อันนี้อะไรครับ
ขนมหวาน
โอเค
โอเค ชิมอาหารอาราบิกกันโห
ว้าว
พี่หลุยหิวเหรอคะ
ไม่ก็ขี้เกียจกลับไปไงเนี่ยสลัด
ไปก่อนเลยสลัดเป็นไง
มีข้าวหมก มีไก่มีพาสต้าไม่เหมือนกันครับนก
ชิมข้าวหมกเปล่าๆก่อนดีกว่า
อืม
รสชาติแทบไม่มีครับแต่กลิ่นเนี่ย
มาก่อนเลย
ชัดเจนอันนี้คืออะไรครับ
กิน ถั่ว
เป็นแกงถั่ว
แกงถั่ว
แต่รสชาติคล้ายแกงกะหรี่นะครับ สัมผัสมันจะมีความเป็นเนื้อถั่วนิดๆอะครับพาสต้า เส้นเขาเหนียวแน่นมากครับ
โอ้โหของดาก้าทานน้อยมากอ่ะ
คือผมมีเฟรนช์ฟรายข้าวแล้วก็ผักครับ
เป็นไงพ่อหลุยอร่อย
อืม
โดยรวมใช้ได้ป่ะ
อร่อย
ใช้ได้อยู่
เขาค่อนข้างจะลดความเข้มข้นของกลิ่นลงผมคาดว่านะ เพราะว่าคนท้องถิ่นน่าจะกินเข้มข้นกว่านี้แหละ
ใช่ฮัมมัสอร่อยไหมคะ daddy ดาก้าอร่อยไหมครับ ไหนพี่นพชิมบาร์บีคิวสิ
แน่นมาก ผมไม่เคยเห็นบาร์บีคิวที่ไหนแน่นขนาดนี้มาก่อน
เหมือนสเต๊ะบ้านเราป่ะ
แน่นกว่าสเต็กอีกครับ
แล้วรสชาติอะคะ
คล้ายๆไก่หมักเกลือครับ ต้องลองถามดาก้าดูดาก้าเอาบาร์บีคิว
ดาก้าไม่ได้เอาเนื้อสัตว์มาเลยค่ะดาก้าเป็นมังสวิรัติวันนี้ เป็น
ดำๆนี่คือเนื้ออะไรครับ
เนื้อแกะ
แกะเหรอ คือกลิ่นแกะกุ้งเข้ามาเลยครับ ได้กลิ่นเหมือนตอนที่เราไปสวนสัตว์แล้วเราเจอแกะ
โอ้หิวเลย
คือหน้าแกะที่เราไปสวนสัตว์เมื่อวานอะลอยเข้ามาเลยอะ
แต่พี่หลุยชอบมาก พี่หลุยชอบเนื้อแกะมาก
เยี่ยม
เป็นไงบ้างครับ โชว์คืนนี้
โชว์คืนนี้ก็สนใจดีนะครับ และวันนี้ผมก็เหนื่อยด้วยครับ
ถ้าใครอยากดูอะไรใน UAE ก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่นพคลิปนี้
โหสุดยอดมากครับ เจออะไรที่ไม่คาดฝันเพียบเลยครับ
เมื่อกี้เขาให้เราจบคลิปนี้ด้วยการทำอะไรคะ
จบ ปิดไฟทั้งหมดครับ แล้วก็ให้เรานอนแล้วก็ดูท้องฟ้าที่มีดวงดาวเต็มท้องฟ้าครับ อะไรประมาณนี้
แค่ธรรมชาติแค่นี้ก็มีความสุขได้เลยประมาณนั้นนะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ชีวิตของคนที่นี่เขาก็มีแค่ทะเลทรายท้องฟ้า หมายถึงสมัยก่อน
ครับ
เขาก็มีความสุขได้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ